ลูกค้าเดินทางตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ จากจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั่นเอง ติดตามมาจากไลฟ์สด TikTok ของพวกเรานั่นเองนะคะพี่ FC ขาเดินทางมาวันนี้นะคะ100กว่าโลเพื่อมารับรถเงินสดคันนี้กลับบ้านนะคะพี่ FC ขาเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกการประทับใจกันนะคะ แล้วก็นี่เลย เวลาพี่ FC รับรถกับเราไปนะคะ เราจะมีดอกไม้มีโบสวยๆแล้วก็จะมีของแถมอีกมากมาย และที่สำคัญยังมีช่างอธิบายการใช้งานให้อีกด้วยนะคะพี่ FC ขาโอเค นี่เลยนะคะ ขออนุญาตพี่คะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูฝากค่าน้ำมันรถให้ด้วยนะคะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
<laughs> บอกแล้วข้าไปจบ
อ่ะเป็นยังไงติดตามมาจากช่องทางไหน
ขอบคุณมาก ติดตามมาทุกช่องทางนี้แหละครับไอ้ที่ไลฟ์สด Facebook นี่แหละครับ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 ใช่
ใช่ไหมคะพี่คะที่นี่เป็นยังไงบริการการบริการที่นี่เป็นไง
กลางวันดู TikTok กลางคืนดูเฟซบุ๊ก
ดีมากดีมาก ตามดีมากเลยครับที่นี่ดีมากครับ
อ๋อใช่ ค่ะรถสวยถูกใจไหมคะ
สวยมากครับ สวยมาก
ติดตามมานานยังคะพี่
นานแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับ
นานแล้ว <laughs> ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหวานอยากให้พี่แนะนำคนทางบ้านให้มาออกรถกับน้องหวานหน่อยจ้ะ
ได้ครับ เออครับ แนะนำที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์เลยนะครับ ที่อรัญนะครับ ที่นี้รถดี
ค่ะ
รถดีรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ
รถ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ฝากถึงพี่ FC นะคะท่านไหนที่อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน โทรหาน้องหวานเลย 0614486595 รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย บ๊ายบายค่ะ